สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่ในเกมนอนสู้ผี ไงก็เล่นไปแล้วนั่นแหละครั้งหนึ่ง ก็ ใช่ ปกติก็จะเลือกห้องที่ใหญ่ๆนะ <laughs> เลือกห้องใหญ่ ถ้าจะอัพอะไรครั้งแรกคือต้องอัพเตียงก่อน อัพเตียงเสร็จปุ๊บก็ต้องอัพประตู มีผีอยู่ด้วย <laughs> ไปไหนวะผี อัพอันนี้มาก่อน 3 อัน ถ้าจะดูก็กดตรงเนี้ย เอา ผีตาโบ เดี๋ยว 32 บาท เอาละ โอ้โห ผีเลเวลสูง อัพเตียง เขาไม่อัพอะไรเลยเหรอ เดี๋ยวอัพเตียงก่อน อัพเตียงก่อน ดีม ช่าง 16 ผีเวล3แล้ว ชิบหายแล้วไง เอ้า เป็นไรไหมลูลู เดี๋ยว 64 64 โอเค เอาตายแล้วหนึ่ง เดี๋ยวอัพมันนี้ก่อน ผีเวล 4แล้วใช่ไหม เวล4แล้วใช่ไหมเวล3เวล4ได้อีกตัวหนึ่ง งอกปั๊มบืน <laughs> งอกอีกหนึ่ง เอ้ย ถ้าจะเป็นคลิปนกก็เอาไว้คราวหน้านะ ตอนนี้นกจะเป็นบ้าอยู่แล้ว ก็คือนกเขาไม่ยอมอะไรเลย อ่ะกลับเรื่องเดิม อัพประตูแล้วแหละ อัพประตู อัพแล้วจ้า ต่อไปนี้200อ่ะผีเวลเท่าไหร่อะ เวล4 4เมื่อไหร่งอกอีกอันหนึ่งจ้า อ่ะ เอาเลเวลไปเลยแล้วกัน โอเค ต่อไปก็อัพประตู เราสามารถขายได้แต่เพื่อนเขาไม่ยอมอะไร มันก็ไม่ใช่เพื่อนหรอก มันเป็น AI เอ้าตายแล้วหนึ่ง เพื่อนตอน AI ไป20หมดแล้วอะ อย่างน้อยก็ไม่ใช่ผีแต่เป็นนักเล่นทีไรไม่เคยชนะเลย โอเค 16 แล้ว 16 แล้ว ต่อไปอัพประตู ไม่น่ารอดคนนี้ ดูท่าไม่น่ารอด เอ้ย ไปดู ดูดูดู สู้ให้สู้นายยาวเลยนะ เออ 200 นี่ อ้าว ขาย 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 อ่ะ แล้วก็อัพตัวเรา <laughs> เดินผ่านไม่นาน สวีนายผีน้อย โอ้โห โอ้ โอ้ ตะ ไม่รอด อ่ะ คลิปนี้เราจบกันแค่นี้